วิมานชั้นดุสิต สถาปนิกผู้สร้างบุญ ณ มหานครที่แสงสีและเงาของตึกระฟ้าทอดตัวสลับซับซ้อน ราวกับภูผาแห่งยุคสมัย ชายหนุ่มนามว่ากันกำลังยืนมองแบบจำลองสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่เบื้องหน้าด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น กันคือสถาปนิกหนุ่มผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ เขาไม่ใช่เพียงนักออกแบบที่สร้างสรรค์ตึกสูงเสียดฟ้า เพื่อตอบสนองความต้องการเชิงพาณิชย์ แต่เขาคือผู้สร้างพื้นที่แห่งชีวิตที่ผสานปรัชญาแห่งความสมดุล และความเกื้อกูลเอาไว้ในทุกอณูของโครงสร้าง โครงการล่าสุดของเขา ร่มโพธานี เป็นมากกว่าหมู่บ้านจัดสรร มันคือชุมชนต้นแบบที่เขาอุทิศทั้งกายและใจเพื่อสร้างสรรค์ขึ้นมา บนพื้นที่หลายร้อยไร่ชานเมืองหลวง ที่ดินผืนนี้ไม่ได้ถูกแปรสภาพเป็นเพียงบ้านเรือนที่แออัด แต่กลับถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาด มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เป็นหัวใจของโครงการ มีทะเลสาบที่ขุดขึ้นเพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนและรักษาระบบนิเวศ มีศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดเล็กแต่สงบร่มรื่นตั้งอยู่ใจกลางชุมชน มีห้องสมุดที่รวบรวมหนังสือทั้งทางโลกและทางธรรม และที่สำคัญที่สุดคือ มีศูนย์ดูแลผู้สูงวัย และสถานรับเลี้ยงเด็กที่เชื่อมโยงกัน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัยให้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนในวงการมองว่าการเป็นคนแปลก บ้างก็ว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่ไม่หวังผลกำไรสูงสุด บ้างก็ว่าเขาเป็นนักอุดมคติที่ล่องลอยอยู่ในโลกแห่งความฝัน แต่สำหรับกันแล้ว ทุกเส้นสายที่เขารังสรรค์ลงบนแผ่นกระดาษ ทุกอิฐทุกปูนที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ล้วนเกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างประโยชน์สุขให้แก่ผู้คนและสังคม เขาเชื่อว่าสถาปัตยกรรมที่ดีต้องไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่หล่อหลอมจิตใจ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ การมักจะพูดกับทีมงานเสมอว่า บ้านที่เราสร้างไม่ใช่แค่ที่นอน แต่เป็นที่บ่มเพาะความดีและความสุข เราไม่ได้ขายปูน เรากำลังสร้างรากฐานของชีวิต ทุกเช้าก่อนเริ่มงาน การจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการเจริญสติภาวนา เขานั่งสมาธิในห้องทำงานที่เงียบสงบ มองออกไปเห็นวิวเมืองที่วุ่นวาย แต่จิตใจของเขากลับสงบนิ่งดั่งผิวน้ำในบึงใหญ่ การภาวนาไม่ใช่การหลีกหนีความจริง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและมีปัญญา เขานำหลักอริยมรรคมีองค์8มาปรับใช้กับการทำงาน สัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจที่ถูกต้องว่างานของเขาคือการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น สัมมาสังกัปปะ คือความคิดที่ปลอดจากความโลภและความพยาบาท เขาออกแบบโดยคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก ไม่ใช่ผลกำไรสูงสุด สัมมาวาจา คือการพูดคุยกับลูกค้าและทีมงานด้วยความจริงใจและสุภาพ สัมมากัมมันตะ คือการดำเนินธุรกิจอย่างซื่อสัตย์ ไม่คดโกง ไม่ใช้วัสดุที่ด้อยคุณภาพ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพโดยสุจริตไม่เบียดเบียนใคร สัมมาวายามะ คือความเพียรพยายามในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และสัมมาสติ คือความระลึกรู้อยู่เสมอในทุกขณะของการทำงาน และสัมมาสมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกับเป้าหมายอันดีงามของเขา นอกจากการทำงานแล้ว การยังอุทิศตนให้กับการศึกษาพระอภิธรรมอย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้ศึกษาเพื่อนำไปโต้เถียงกับใคร แต่ศึกษาเพื่อทำความเข้าใจในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เขาเข้าใจเรื่องจิต เจตสิก รูป นิพพาน อย่างทะลุปรุโปร่ง เขารู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ความสำเร็จชื่อเสียงที่เขาได้รับ ก็เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ ด้วยเหตุนี้แม้จะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ เขากลับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเสมอมา กำไรส่วนใหญ่จากโครงการต่างๆ ถูกปันส่วนไปช่วยเหลือสังคมอย่างเงียบๆ ทั้งการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร การสนับสนุนโรงพยาบาลที่ขาดแคลน และการบริจาคเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เขาทำบุญด้วยปัญญา รู้ว่าบุญคืออะไร ทำไปเพื่ออะไร และไม่เคยยึดติดในผลของบุญนั้น จิตของเขาจึงประกอบด้วยมหากุศลที่เปี่ยมด้วยญาณสัมปยุตอยู่เสมอ คือเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา รู้เท่าทันในสภาวะธรรม ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่การกำลังขับรถเพื่อเดินทางไปเป็นประธานในงานมอบทุนการศึกษาที่เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รถบรรทุกคันหนึ่งซึ่งเสียการควบคุมได้ พุ่งข้ามเลนเข้ามาชนรถของเขาอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วร่าง ก่อนที่สติสัมปชัญญะของเขาจะเริ่มเลือนราง ในวาระสุดท้ายของชีวิต ภาพที่ปรากฏในมโนทวารของกัน ไม่ใช่ภาพของความสำเร็จหรือทรัพย์สมบัติ แต่เป็นภาพของชุมชนร่มโพธานีที่ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นภาพของรอยยิ้มจากเด็กๆที่ได้รับทุนการศึกษา เป็นภาพของพระพุทธรูปที่เขาสร้างถวายวัดป่า และที่สำคัญที่สุดคือ ภาพของจิตที่สงบนิ่งจากการภาวนา จุติจิตของเขาซึ่งเป็นมรณาสันนวิถีดับลงอย่างสงบ ประกอบด้วยกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ได้สั่งสมมาตลอดชีวิต จิตดวงสุดท้ายนั้นผ่องใส ปราศจากความเศร้าหมอง ความกลัวหรือความกังวลใดๆ ทันทีที่จุติจิตดับลง ปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นสืบต่อในภพใหม่ทันที โดยไม่มีระหว่างขั้น ตามกำลังของมหากุศลกรรมที่ส่งผล ร่างกายเนื้อของกันอาจจะแหลกสลายไปพร้อมกับซากรถ แต่กายทิพย์ของเขาได้บังเกิดขึ้นแล้วในทันที เขารู้สึกตัวอีกครั้งในสภาพที่แปลกไป ร่างกายเบาหวิวราวกับปุยนุ่น ไม่มีแม้ความรู้สึกเจ็บปวดใดๆหลงเหลืออยู่ เขาลอยอยู่เหนือซากปรักหักพังบนท้องถนน มองเห็นร่างของตัวเองที่นอนแน่นนิ่งอยู่ในรถ และผู้คนที่กำลังมุงดูด้วยความโกลาหล แต่ความรู้สึกของเขาได้ไม่สั่นไหวด้วยความโศกเศร้าหรือยึดติด เขารับรู้ด้วยความเข้าใจว่า นั่นไม่ใช่เราอีกต่อไป มันเป็นเพียงรูปขันธ์ที่แตกสลายไปตามเหตุปัจจัย ในขณะที่เขากำลังพิจารณาสภาวะธรรมเบื้องหน้า พลันปรากฏแสงสว่างนวลตาสีทองอารามขึ้นเบื้องหน้า แสงนั้นไม่ได้ร้อนแรงจ้าจนแสบตา แต่กลับเย็นสบายและให้ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ พร้อมกับแสงนั้น ปรากฏราชรถเทียมด้วยสินทบเทวบุตร ม้าทิพย์ที่มีลักษณะงดงามเกินกว่าจะหาสิ่งใดในโลกมนุษย์มาเปรียบเทียบได้ ราชรถนั้นประดับประดาด้วยแก้วมณี7ประการส่องประกายระยิบระยับไปทั่วบริเวณ บนราชรถนั้นมีเหล่าเทวบุตรและเทวธิดาจำนวนหนึ่งยืนอยู่ ทุกตนล้วนมีรูปงาม ผิวพรรณผ่องใสเปล่งปลั่ง สวมอาภรณ์ทิพย์ที่บางเบาดุจควันไฟ และมีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ เทวบุตรองค์หนึ่งซึ่งดูเป็นหัวหน้าได้กล้าวลงจากราชรถแล้วน้อมกายลงคำนับกันอย่างนอบน้อม ข้าแต่ท่านผู้มีบุญญาธิการ พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายถูกส่งมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตเพื่อมาต้อนรับท่านสู่ทิพยวิมานอันเป็นผลแห่งมหากุศลที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรมาตลอดช่วงชีวิตในโลกมนุษย์ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้เสวยทิพยสมบัติอันโอฬาร เชิญท่านขึ้นสู่ราชรถนี้เถิด กันซึ่งบัดนี้อยู่ในสภาพของเทพบุตรองค์ใหม่ แม้จะยังไม่คุ้นชินกับสภาวะของตน แต่ด้วยปัญญาที่เคยศึกษาพระอภิธรรมมาทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว เขารู้ว่านี่คือผลแห่งกรรมดีที่ตนได้สร้างไว้ เขาจึงพยักหน้ารับด้วยอาการอันสงบ และก้าวขึ้นสู่ราชรถทิพย์นั้น ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้นราชรถ เสียงดนตรีทิพย์อันไพเราะเสนาะโสตก็บรรเลงขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เหล่าเทวดานางฟ้าโปรยปรายดอกไม้ทิพย์นานาพันธุ์ซึ่งมีกลิ่นหอมชื่นใจไปทั่วราชรถ ราชรถเคลื่อนตัวลอยสูงขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ผ่านชั้นเมฆ ทะลุผ่านม่านหันมิติเวลาและสถานที่ ภาพของเมืองมนุษย์เบื้องล่างเล็กลงเรื่อยๆ จนหายลับไปกับสายตา การเดินทางสู่สวรรค์ชั้นดุสิตนั้นรวดเร็วจนยากจะเปรียบเทียบกับความเร็วใดๆในโลกมนุษย์ กันมองเห็นทิวทัศน์อันน่าอัศจรรย์รอบตัว ดวงดาวและหมู่เมฆหลากสีสันเคลื่อนผ่านไปราวกับภาพวาด เขาเห็นสวรรค์ชั้นแรกคือจาตุมมหาราชิกา ซึ่งมีท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นผู้ปกครอง มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เป็นที่อยู่ของเทวดาหลายๆประเภท ตั้งแต่ภูมิเทวดา รุกขเทวดา ไปจนถึงเหล่าคนธรรพ์และยักษ์ชั้นสูง จากนั้นราชรถก็ได้ลอยสูงขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นที่สองคือชั้นดาวดึงส์อันเป็นที่ประทับของท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ การมองเห็นสวนสวรรค์อันงดงาม เช่น สวนนันทวัน สวนจิตตลดา และเห็นมหาปราสาทไพชยนต์ที่สร้างด้วยแก้วอินทนิลอันยิ่งใหญ่ตระการตา แต่ราชรถก็ไม่ได้หยุดที่นั่น กลับมุ่งหน้าสูงขึ้นไปอีก ผ่านสวรรค์ชั้นยามา ที่ซึ่งเหล่าทวยเทพไม่ต้องรับรู้ถึงความมืดของกลางคืน เพราะมีรัศมีกายของตนเองส่องสว่างอยู่เสมอ ในที่สุด ราชรถก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง คือ สวรรค์ชั้นดุสิต หรือที่เรียกว่าตุสิตาภูมิ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ในชกามาพจรภูมิ สวรรค์ที่ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ ทันทีที่เข้าสู่เขตแดนของดุสิตเทวโลก การรู้สึกได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน บรรยากาศของที่นี่เต็มไปด้วยความสงบ ความปราณีต และความเบิกบานอย่างน่าอัศจรรย์ รัศมีที่ส่องสว่างไปทั่วทั้งภูมิ ไม่ใช่แสงที่เจิดจ้าบาดตา แต่เป็นแสงนวลใสดุจแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่สาดส่องลงบนปุยเมฆสีขาวทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูนุ่มนวลและชวนให้จิตใจสงบเยือกเย็น อากาศโดยรอบอบอวลด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ทิพย์และเครื่องหอมนานาชนิด แต่เป็นกลิ่นที่บริสุทธิ์และไม่ทำให้รู้สึกเวียนศีรษะเหมือนน้ำหอมในโลกมนุษย์ เทวบุตรผู้นำทางได้ผายมือเชิญกันลงจากราชรถ เบื้องหน้าทิพยวิมานหลังหนึ่ง ซึ่งมีความงดงามวิจิตรเกินกว่าจินตนาการใด ๆ จะไปถึง วิมานหลังนี้ไม่ได้สร้างด้วยอิฐหรือปูน แต่ประกอบขึ้นจากรัตนชาติและแก้วมณีหลากชนิดที่ส่องประกายระยิบรับในตัวเอง โครงสร้างของวิมานดูอ่อนช้อยแต่ก็มั่นคงแข็งแรง มีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ที่กันเคยออกแบบ แต่มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนกว่านับพันนับหมื่นเท่า ยอดปราสาททำด้วยทองคำชมพูนุชเนื้อเก้า ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วผลึกใสที่มองทะลุเห็นสวนสวรรค์อยู่ภายใน บริเวณรอบรอวิมานมีสระบวกขรณีที่เต็มไปด้วยดอกบัวทิพย์นานาสีสัน เมื่อลมทิพย์พัดโชยมาเบาๆ เกสรดอกบัวก็จะปลิวไปในอากาศ กลายเป็นละอองสีทองที่เปล่งประกายงดงาม นี่คือวิมานของท่านเทพบุตรกัน เทวบุตรผู้นำทางกล่าวด้วยรอยยิ้ม วิมานหลังนี้บังเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านได้สร้างชุมชนร่มโพธานี การสร้างที่อยู่อาศัยให้ผู้คนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเกื้อกูลกันนั้น เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ส่งผลให้ท่านได้รับวิมานอันโอฬารเช่นนี้ ทุกรายละเอียดในวิมานนี้ล้วนสะท้อนถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านทั้งสิ้น การก้าวเข้าไปในวิมานของตนเองด้วยความรู้สึกตื่นตะลึง ภายในวิมานนั้นกว้างขวางโอ่โถง พื้นปูด้วยแผ่นแก้วไพฑูรย์ที่เรียบใส ราวกระจกเงา เสาแต่ละต้นประดับด้วยแก้วนพเก้าสลับลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง บนเพดานมีดวงแก้วมณีโชตรสห้อยระย้าลงมา ส่องแสงสว่างไสวไปทั่วทั้งวิมาน โดยไม่ต้องอาศัยแหล่งกำเนิดแสงจากภายนอก ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อกันนึกปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะบังเกิดขึ้นทันที เขานึกถึงห้องสมุดที่เขาเคยสร้างในโลกมนุษย์ พลันปรากฏห้องโถงขนาดใหญ่ขึ้นมา ผนังโดยรอบกลายเป็นชั้นหนังสือที่ทำจากไม้จันหอม แต่แทนที่จะเป็นหนังสือกระดาษ กลับเป็นแผ่นศิลาทิพย์ที่จารึกพระธรรมคำสอนเอาไว้ เมื่อเขาต้องการจะศึกษาหัวข้อใด เพียงแค่จรดปลายนิ้วลงบนศิลา ความรู้ทั้งหมดในหัวข้อนั้นก็จะปรากฏขึ้นในมโนสำนึกของเขาทันที อย่างแจ่มแจ้ง เขานึกถึงอาหาร ในทันใดนั้นก็ปรากฏภาชนะทองคำที่เต็มไปด้วยอาหารทิพย์นานาชนิด ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน แต่เหล่าเทวดาในชั้นดุสิตนั้นไม่ได้บริโภคอาหารหยาบเช่นมนุษย์ เพียงแค่ได้กลิ่นหรือนึกถึง ร่างกายทิพย์ก็จะอิ่มเอมด้วยความปีติสุข ไม่มีความหิวโหย หรือความต้องการทางกายภาพใด ๆ อีกต่อไป เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาสวมใส่อยู่ก็เช่นกัน มันเป็นอาภรณ์ทิพย์ที่บังเกิดขึ้นเองจากบุญ ไม่มีความเก่าหรือเปรอะเปื้อน และจะเปลี่ยนสีสันลวดลายไปตามความพอใจของเจ้าของ การเดินสำรวจไปทั่ววิมาน เขาพบว่าทุกส่วนของวิมานเชื่อมโยงกับบุญที่เขาทำไว้ในโลกมนุษย์อย่างน่าอัศจรรย์ สวนสวยรอบวิมานมีต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ เหมือนกับพื้นที่สีเขียวที่เขาตั้งใจสร้างในโครงการร่มโพธานี สระน้ำใสสะอาด สะท้อนภาพของทะเลสาบที่เขาขุดขึ้น แม้กระทั่งเสียงดนตรีทิพย์ที่บรรเลงแผ่วเบาอยู่ตลอดเวลา ก็มีท่วงทำนองที่คล้ายกับเสียงสวดมนต์ที่เขาเปิดฟังเป็นประจำ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของกฎแห่งกรรม ที่ว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น เขาไม่ได้เพียงแค่สร้างบ้านให้คนอื่น แต่เขากำลังสร้างวิมานให้แก่ตนเองไปพร้อมๆกันโดยไม่รู้ตัว หลังจากสำรวจวิมานจนเป็นที่พอใจแล้ว กันได้ออกมายังระเบียงด้านหน้า ที่นั่นเขามองเห็นทิวทัศน์อันงดงามของดุสิตเทวโลก วิมานของเหล่าเทพบุตรเทพธิดาองค์อื่นๆ ตั้งเรียงรายลดหลั่นกันไปตามกำลังบุญ แต่ละหลังล้วนมีความงดงามแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ รัศมีแห่งความสุขและความสงบที่แผ่ออกมาจากทุกหนทุกแห่ง บนท้องฟ้าทิพย์เขาเห็นเหล่าเทวดาเหาะเหินไปมา บ้างก็สนทนาธรรมกันเป็นกลุ่มๆ บ้างก็นั่งเจริญสมาธิภาวนาอยู่ตามสวนสวรรค์ บรรยากาศของที่นี่แตกต่างจากสวรรค์ชั้นล่างๆ ที่มักจะเพลิดเพลินอยู่กับการละเล่นและกามคุณอันทิพย์ แต่ชาวสวรรค์ชั้นดุสิตส่วนใหญ่เป็นผู้มีปัญญาและใฝ่ในการฟังธรรม หัวใจสำคัญของสวรรค์ชั้นดุสิตคือธรรมสภา อันเป็นสถานที่แสดงธรรมของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ในยุคสมัยของกัน พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ได้ประทับอยู่ที่นี่เพื่อรอเวลาอันสมควรที่จะจุติลงไปในโลกมนุษย์ ทุกๆวันธรรมสวนะ เหล่าทวยเทพในชั้นดุสิตและแม้กระทั่งเทวดาจากสวรรค์ชั้นอื่นๆ ก็จะพากันเดินทางมายังธรรมสภาแห่งนี้ เพื่อน้อมรับฟังพระสัทธรรมเทศนา เมื่อถึงเวลากันพร้อมด้วยเหล่าเทวดาบริวารที่บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเขา ก็ได้เดินทางไปยังธรรมสภา ธรรมสภานั้นเป็นมหาวิหารที่สร้างด้วยแก้วมณีทั้งหลัง มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร สามารถจุเทวดาได้นับแสนนับล้านโกติองค์โดยไม่เบียดเสียดกันเลย ที่นั่งแต่ละที่บังเกิดตามกำลังบุญของผู้ฟัง ผู้มีบุญมากจะได้นั่งใกล้ชิดกับธรรมาสนะมากกว่าผู้มีบุญน้อย กันซึ่งได้สร้างมหากุศลอันประกอบด้วยปัญญา จึงได้ที่นั่งในแถวหน้าๆไม่ไกลจากพระโพธิสัตว์มากนัก เมื่อพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์เสด็จมาถึง เหล่าทวยเทพทั้งหลายต่างน้อมกายลงกราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด พระวรกายของพระองค์นั้นเปล่งรัศมีสว่างไสวเจิดจ้า ยิ่งกว่าเทวดาองค์ใด ๆ พระพักตร์เปี่ยมด้วยพระมหาเมตตากรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อพระองค์เริ่มแสดงธรรม เสียงของพระองค์ก็ก้องกังวานไปทั่วทั้งธรรมสภา เป็นเสียงที่ไพเราะ นุ่มนวล และเปี่ยมด้วยอำนาจ สามารถแทรกซึมเข้าไปถึงส่วนลึกของจิตใจผู้ฟังได้ทุกคน เนื้อหาของพระธรรมเทศนานั้น ลึกซึ้งและปราณีตอย่างยิ่ง พระองค์ทรงแสดงธรรมในหัวข้อต่างๆ เช่น อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท และโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ทุกถ้อยคำล้วนประกอบด้วยเหตุและผลที่ชัดเจน ทำให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง และเกิดความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด การนั่งฟังธรรมด้วยจิตใจที่จดจ่อและเบิกบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้ทางพระอภิธรรมที่เขาเคยศึกษาในโลกมนุษย์ เป็นเหมือนรากฐานที่มั่นคง เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ของพระโพธิสัตว์โดยตรง ก็เปรียบเสมือนการต่อยอดความรู้ให้สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ข้อสงสัยต่างๆที่เคยมีในใจพลันสลายหายไปสิ้น เขามองเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดสังสารวัฏอันไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างชัดเจน ความสุขจากการฟังธรรมนั้นเป็นความสุขที่ปราณีตและลึกซึ้งกว่าทิพยสมบัติใดๆที่เขาเคยได้รับ เป็นความสุขที่เกิดจากปัญญา ญาณสมปยุตไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากกามคุณ กามฉันทะ หลังจบพระธรรมเทศนา เหล่าเทวดาต่างก็แยกย้ายกันกลับไปยังวิมานของตนด้วยความอิ่มเอมใจ กันมักจะใช้เวลาหลังจากนั้นในการสนทนาธรรมกับสหายเทพบุตรองค์อื่นๆที่มีอัธยาศัยคล้ายคลึงกัน เขาได้พบกับรินรดาเทวธิดา ซึ่งในชาติก่อนเคยเป็นแพทย์หญิง ผู้มีเมตตา อุทิศชีวิตช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้โดยไม่หวังผลตอบแทน และได้พบกับภานุเทพบุตร ซึ่งเคยเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มอบแสงสว่างแห่งความรู้ให้แก่ศิษย์นับไม่ถ้วน พวกเขาทั้งสามมักจะมาพบปะกันที่สวนทิพย์ในวิมานของกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจในพระธรรมที่ได้ฟังมา ท่านกัน รินรดาเทวธิดากล่าวขึ้นในวันหนึ่ง ข้าพเจ้ายังคงทึ่งในผลแห่งบุญของท่าน วิมานของท่านนั้นสะท้อนถึงการให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ที่พึ่งแก่ผู้คนจำนวนมาก การสร้างที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย และเกื้อกูลต่อการเจริญในธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งนัก กันยิ้มตอบอย่างอ่อนน้อม วิมานของท่านรินรดาก็งดงามไม่แพ้กัน มันสะท้อนถึงเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ของท่าน การให้ชีวิตและการปลดเปลื้องความทุกข์ทางกายให้แก่ผู้อื่น ถือเป็นอภัยทานอันสูงสุดอย่างหนึ่ง ส่วนวิมานของท่านพานุก็สว่างไสวไปด้วยรัศมีแห่งปัญญา เพราะท่านได้ให้ดวงตาคือความรู้แก่ผู้คน ให้พวกเขาได้มองเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง พานุเทพบุตรกล่าวเสริมว่า พวกเราทุกคนล้วนมาถึงที่นี่ได้ด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีร่วมกันคือ เจตนาที่เป็นกุศลในการกระทำเหล่านั้น ท่านกันไม่ได้สร้างบ้านเพื่อขาย แต่สร้างเพื่อสร้างชีวิต ท่านรินรดาไม่ได้รักษาคนเพื่อเงิน แต่รักษาเพื่อช่วยชีวิต และข้าพเจ้าไม่ได้สอนหนังสือเพื่อตำแหน่ง แต่สอนเพื่อสร้างคน นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ผลบุญของเราปราณีต และส่งผลให้ได้มาเกิดในดุสิตเทวโลกแห่งนี้ การสนทนาของพวกเขาดำเนินไปอย่างลึกซึ้ง พวกเขาพูดคุยกันถึงความไม่เที่ยงของทิพยสมบัติ แม้ว่าชีวิตบนสวรรค์จะยาวนาน และมีความสุขอย่างยิ่งยวด แต่ก็ยังมีวันสิ้นสุด อายุขัยของเทวดาในชั้นดุสิตนั้น ยาวนานถึง 576 ล้านปีในโลกมนุษย์ แต่เมื่อเทียบกับความยาวนานของสังสารวัฏแล้ว ก็เปรียบได้เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น เมื่อหมดบุญแล้วก็ต้องจุติ ตาย จากสวรรค์แล้วเวียนว่ายไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามกรรมที่เหลืออยู่ อาจจะกลับไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือหากมีอกุศลกรรมตามมาทัน ก็อาจจะต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานได้เช่นกัน ความคิดนี้ทำให้กันไม่เคยประมาทมัวเมาในทิพยสมบัติที่ตนได้รับ เขายังคงเจริญสติภาวนาอย่างสม่ำเสมอทุกวันในวิมานของเขา การภาวนาในภพของเทวดานั้นทำได้ง่ายกว่าในโลกมนุษย์มาก เพราะไม่มีอุปสรรคทางกายภาพมารบกวน ไม่มีความเจ็บป่วย ความหิวโหย หรือความเหนื่อยล้า จิตใจก็ปลอดโปร่งจากนิวรณ์ทั้งห้าได้โดยง่าย ทำให้สามารถเข้าถึงสมาธิในระดับต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง ขณะที่กันกำลังนั่งสมาธิอยู่ในวิมาน เขานึกปรารถนาจะมองลงไปยังโลกมนุษย์ เพื่อดูความเป็นไปของผู้คนที่เขารัก และโครงการที่เขาสร้างไว้ ด้วยอำนาจแห่งทิพยจักษุตาทิพย์ภาพของโลกมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าอย่างชัดเจน ราวกับมองผ่านกระจกใสบานใหญ่ เขาเห็นครอบครัวของเขากำลังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เขา แม้จะมีความโศกเศร้าอยู่บ้าง แต่ทุกคนก็ยังคงดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง และยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของเขาในการทำความดี เขาเห็นชุมชนร่มโพธานีที่บัดนี้เสร็จสมบูรณ์เต็มรูปแบบแล้ว ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เด็กๆวิ่งเล่นในสวนสาธารณะ ผู้สูงวัยพักผ่อนอย่างสบายใจในศูนย์ดูแล และมีผู้คนมากมายเข้าไปศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมในศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เขาสร้างไว้ เมื่อเห็นภาพเหล่านั้น กันได้ไม่รู้สึกยินดีจนเกิดเป็นความยึดติด แต่กลับเกิดความสังเวชใจในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เขาเห็นว่าแม้โครงการที่เขาสร้างจะคงอยู่และทำประโยชน์ได้อีกนาน แต่ในที่สุดมันก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ผู้คนที่เขารักและห่วงใย ทุกคนก็ล้วนต้องเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ และความตาย ไม่มีใครสามารถหลีกหนีสัจธรรมข้อนี้ไปได้ แม้กระทั่งตัวเขาเอง ซึ่งเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในกงล้อแห่งสังสารวัฏนี้เช่นกัน ภาพที่เห็นทำให้เขายิ่งตระหนักถึงคุณค่าของพระธรรมที่พระโพธิสัตว์ได้ทรงแสดงไว้ ว่าหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง คือการบรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน สวรรค์ชั้นดุสิตนี้ แม้จะสุขสบาย และเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การบำเพ็ญบารมีเพียงใด แต่มันก็ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่แท้จริง มันเป็นเพียงสถานีพักที่ดีที่สุดสำหรับนักเดินทางผู้เหนื่อยล้า เพื่อให้ได้เติมเสบียง คือบุญและปัญญา ก่อนที่จะออกเดินทางต่อไป บนเส้นทางแห่งการหลุดพ้น นับจากวันนั้นเป็นต้นมา เป้าหมายในชีวิตทิพย์ของกันก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้ปรารถนาเพียงแค่การเสวยสุขในทิพยสมบัติอีกต่อไป แต่เขาตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ในธรรมสภาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ไม่ว่าจะเวียนว่ายไปเกิดในภพภูมิใด ๆ ก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระอริยเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้มีปัญญาที่จะเข้าใจในพระธรรมนั้น และขอให้ข้าพเจ้าได้มีกำลังใจอันเด็ดเดี่ยวในการประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นสุดแห่งทุกข์ด้วยเถิด ชีวิตของเทพบุตรกันในดุสิตเทวโลกยังคงดำเนินต่อไปอีกยาวนานนับร้อยล้านปี เขายังคงมีความสุขกับวิมานอันงดงาม บริวารที่น่ารัก และสหายธรรมที่ดี แต่ความสุขเหล่านั้นไม่ได้ครอบงำจิตใจของเขาอีกต่อไป เขากลายเป็นเทพบุตรผู้ไม่ประมาท ใช้ทุกขณะของชีวิตทิพย์อันยาวนาน ไปกับการฟังธรรม สนทนาธรรม และเจริญภาวนา เพื่อสั่งสมบารมีให้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เขารอคอยเวลาที่พระศรีอริยเมตไตรจะลงไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสจุติลงไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ได้ฟังธรรมจากพระองค์ และบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล หลุดพ้นจากวัฏฏสงสารอันน่ากลัวนี้ไปในที่สุด เรื่องราวของเทพบุตรกัน สถาปนิกผู้สร้างบุญ เป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราชาวมนุษย์ ได้ตระหนักว่า ทุกการกระทำที่เราทำลงไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ดีหรือชั่ว ล้วนส่งผลต่ออนาคตของเรา ทั้งในภพนี้และภพหน้า การสร้างวัตถุที่สวยงาม อาจนำมาซึ่งชื่อเสียงและทรัพย์สิน แต่การสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนให้แก่สังคม และเพื่อนมนุษย์ ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นั้น จะนำมาซึ่งอริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ และเป็นเสบียงสำคัญในการเดินทางไกลในสังสารวัฏจนกว่าจะถึงซึ่งฝั่งแห่งพระนิพพาน อันเป็นบรมสุขอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน แม้จะเต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน แต่หากเรามีสติและปัญญากำกับใจ รู้จักนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เราทุกคนก็สามารถเป็นสถาปนิก ผู้ออกแบบชีวิต และสร้างวิมานในสัมปรายภพให้แก่ตนเองได้เช่นเดียวกัน